สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมารีวิวที่ดินสวยๆนะคะ พิกัดที่ตำบลบึงข้าวไหนะคะ เขตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินติดน้ำนะคะ ขนาดเนื้อที่อยู่ที่2ไร่3งานกับอีก11ตารางวานะคะ ติ๋มอยากจะบอกว่าการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงแปลงนะคะ ถนนที่ติ๋มยืนนี้นะคะจะเป็นถนนปูนนะคะ ที่จะออกไปถนนรังสิตนครนายกนะคะ หรือว่าถนน 305 ประมาณ 4 กิโลค่ะ แล้วก็ถ้าหากไปด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนลำลูกกานะคะ เนี่ยค่ะ ไปถนนลำลูกกาเพียง 8 กิโลนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพามาดูแปลงเลยแล้วกันค่ะ นี่คือแปลงที่ดินของเราค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้นะคะ ระหว่างธงนี้นะคะ จะมีระยะล่นให้แล้วนะคะ ที่เรามองเห็นจะเป็นเสานะคะ เป็นเสาปูนนั่นคือระยะล่นนะคะ ซึ่งได้มีการรังวัดเรียบร้อยแล้วอนาคตนะคะ น่าจะเป็นถนน4เลนแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ทำระยะล่นรางวัดเรียบร้อยแล้ว แปลงนี้นะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 28 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ 168 เมตรนะคะ ด้านหลังจะเป็นคลองนะคะ เป็นคลอง 12 เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ ยังเป็นที่สวนอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ถมนะคะเป็นที่ ของทางเจ้าของซึ่งดูแลไม่ไหวอยากจะขายนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสามารถทำอะไรได้บ้างคือ 1. สร้างจุดเช็คอิน 2. สร้างบ้านสวนเกษตร 3. ทำคาเฟ่แอนด์ฟาร์มก็ได้ หรือที่สำคัญนะคะเก็งกำไรค่ะ เพราะว่าการซื้อที่ดินมีความเสี่ยงน้อยมากนะคะ ราคามีแต่จะ up ขึ้นนะคะ แปลงนี้นะคะขายที่ตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ หรือว่าราคารวมอยู่ที่ 5,550,000 บาทนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะทักติดมานะคะ 0841320179 ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง สวัสดีค่ะ